กรณีของ WHA Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า WHA นะครับมีการเปิดเผยด้วยคุณจารีพรจารุกรสกุลนะครับประธานคณะกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มของทาง WHA ก็ส่งสัญญาณนะครับว่าขณะนี้นะครับ WHA อยู่ระหว่างการเจรจากับคู่ค้าลูกค้ากลุ่มยานยนต์ไฟฟ้านะครับรายใหม่นะครับเพื่อที่จะปิดดีลซื้อที่ดินนะฮะเพื่อมาลงทุนเพื่อมาขยายการลงทุนในประเทศไทยนะครับหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาก็สามารถดึงลูกค้าในกลุ่ม
ครับ
EV รายใหญ่เข้ามาได้พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี บี วาย ดี ฉางอานนะครับหรือว่า จี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับก็ที่ว่ามากันครบอันนี้สี่เจ้าอันนี้เขาซื้อที่ดินไปแล้วนะ
อืมครับผมครับ
แล้วก็รายใหม่น่าสนใจนะครับว่าจะเป็นรายใดนะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยเบื้องต้นผมเห็นข่าววันสองวันเนี่ยมีเรื่องของเทสลามาด้วยนะที่บอกว่าจะมาลงทุนในไทยเอ๊ะจะเป็นดีลนี้หรือเปล่า
อืม ครับครับครับ
น่าน่าจับตาดูนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่าถ้าหากว่าเทสลามาจริงๆนะฮะตามตามข่าวเราพยายามคือคือไม่ได้เปิดเผยโดยคุณจริพรนะแต่เราคาดการณ์ว่าเอ๊ะถ้าเป็นเทสลาเนี่ยผมว่าคงไม่ธรรมดาแน่ที่ดินที่ว่า
อืม อืมครับ
สี่ร้อยห้าสิบ ไร่เนี่ยผมว่ามีโอกาสสูงนะครับว่าหากที่เป็นเทสลาก็น่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ WHA ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ลองติดตามดูนะครับว่าจะเป็นค่ายไหนนะฮะสำหรับรถยนต์ EV นะครับรายใหม่ที่จะเข้ามาใช้บริการพื้นที่ของทาง WHA นั่นเองนะครับ